อ่าเช้าวันนี้ก็พบกันอีก เอ่อในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ่อ ออกพรรษา งานกฐินของแต่ละวัดก็เริ่มขึ้น หลายวัดก็ทอดไปแล้ว แต่ทุกปีที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่ มักจะเกิดขึ้นในช่วงของการเข้าพรรษา มันก็จะมีเหตุการณ์ หลอกลวงกัน อย่างที่เป็นข่าว ที่ผ่านมาเร็วๆนี้ก็ มีหลวงตารูปหนึ่งเครียดจนตาย เพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าการทำบุญกฐินมันเปลี่ยนไปมาก มันเปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนไปจากครั้งพุทธกาลมาก เมื่อมันเปลี่ยนไปจากครั้งพุทธกาลมาก มันก็เลยมากไปด้วยความ เอ่อ จะเรียกว่าอะไรก็ คงจะถูกหมดนั่นแหละ บอกว่าความโลภความโกรธความหลงอย่างนี้ก็คงจะถูก ไม่ ไม่ ไม่หนีไปจากนี้ เอ่อ ทำไมไม่หนีไปจากนี้ก็คือว่า หลายปีที่ผ่านมาก็มักจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แหละ บางทีก็ ว่าจะเอาของมาถวาย จะเอารถมาถวาย พ่อแม่ตาย เอ้ย พ่อแม่ตาย เหลือรถอยู่ไม่มีใครขับ จะเอารถมาถวาย ขอค่าน้ำมันเนี่ยนี่เนี่ย ขอค่าน้ำมัน เติมน้ำมันมา หรือบางครั้งก็ว่าขอ เปลี่ยนล้อหน่อย มันจะเปลี่ยนล้อ มันจะ มีน้ำมันอะไร มันก็เป็นเรื่องของคนที่จะเอามาถวาย ถ้าอยากจะทำบุญจริงๆ มันต้องมาถึงวัดได้ สมัยก่อนนะ เคยได้ยินพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านพูดไว้ มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ เอ่อ ท่าน มีคน มีคน มีคณะทัวร์ จะมาทอดพระป่าที่วัด แล้วก็แจ้งมาบอกว่าจะมาพักที่วัด ให้เตรียมอาหารเตรียมที่พักให้ด้วย หลวงปู่ท่านตอบไปยังไง ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา <laughs> มันถูกไหมล่ะจะเป็นอย่างนั้น มันถูกทำนะ เพราะคนที่จะทำบุญน่ะ มันเป็นคนที่เพียบพร้อมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารที่พักอะไร อย่างที่เห็นเห็นมานะ โยมมาที่วัดเรานี่นะ ถ้าเขาจะพักเขาไปพักรีสอร์ทโน่น ไปพักรีสอร์ทไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะมาพักที่วัดแล้วมากินข้าวที่วัดเดี๋ยวนี้นั่นแหละคือคนที่เขาเพียบพร้อม คนที่ทำบุญน่ะมันเป็นคนที่เพียบพร้อมอยู่แล้วนะถ้ามีอย่างนั้นเกิดขึ้นให้คิดเสียว่าคนนั้นน่ะเขาอาจจะมาหลอกลวงโกหกเราก็ได้ อย่างมาหลอกลวงเกี่ยวกับการที่จะ ทำกฐินอย่างนี้แหละ บางทีก็หลอกลวงเอา ตาประทับของวัดน่ะไป เมื่อหลอกลวงเอาตาประทับของวัดไปแล้วก็ไปตาประทับไป หาเงิน พอหาเงินได้แล้วก็ไม่เอามาคืนทีนี้ไม่เอามาทำบุญอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะ ไปพบอยู่ครั้งหนึ่งนะไปพบอยู่ครั้งหนึ่งวัดก็เป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆเรานี่นะ เอาไปหา เอ่อเรี่ยไรอยู่ในเมืองอุบลราชธานี อาเรี่ยไรแต่เป็นวัดที่เรารู้จักใช่ไหม ว่าถามดูที่วัดที่เรารู้จักนะมีโครงการไปเรี่ยไรอย่างนั้นไหมไม่มีแหละมันมันหลอกลวงนะ หลอกลวงต้มตุ๋น อย่างกรณีที่ล่าสุดนี่แหละทุกปีมันจะมีอย่างนี้แหละจะมีอย่างนี้มีโยมมา จะเอากฐินมา แล้วก็ขอเงินไปเตรียมนั่นเตรียมนี้ เตรียมนั่นเตรียมนี้เป็นเงินเท่านั้นเท่านี้ อันนี้ว่าเอาไปตั้งห้าหกแสนนั่นนะแกก็ไม่มีนะพระนั่นแกก็ไม่มี เออไม่มีแกทำยังไงแกไปยืมโยมมาให้ยืมโยมมาให้น่าเห็นใจมากนะน่าเห็นใจมาก แต่เป็นพระที่ได้รับการฝึกฝนอบรมโดยเฉพาะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ศึกษาการข่าว หรือเรื่องราวของความเป็นไปเนี่ยมันก็จะไม่โดนอย่างนั้นแน่นอนไม่โดน อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ แม้แต่ค่ารถหมื่นสองหมื่นยังไม่ได้นะ เออถ้าคนมันไม่เคยที่จะกระทำกรรมร่วมกันมา นี่แหละมันก็เลยเป็นเรื่องดีเรื่องดีเรื่องของการที่ เรามีบุญแล้วก็มีการฟังธรรมด้วย เพราะการมีบุญและการฟังธรรมนั้นมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเกิดปัญญา ให้เราเกิดปัญญารู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษอย่างนี้ มันจะเป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่าในการฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญาแต่ฟังไม่ดีก็ไม่เกิดปัญญาก็มีอยู่เหมือนกันนั่นแหละฟังแล้วเกิด สิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษเป็นเวรเป็นภัยก็มีเหมือนกันเพราะฟังไม่ดีฟังไม่ใคร่ครวญฟังไม่พินิจพิจารณา อย่างเรื่องของกฐินนี่ ถ้าเราศึกษาแล้วก็ฟังมาดีเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของเงินเลยนะ ไม่ใช่เรื่องของเงินมากเงินน้อย ไม่ใช่เลย ไม่มีเรื่องของเงินเลย มันมีเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องของผ้า บริวารผ้า ผ้าเอาไปทำอะไร ผ้าเอามาถวายพระ พระท่านก็จะได้กราน อย่างนี้มันเป็นเรื่องของผ้าเท่านั้น ต่อมามันเลยเป็นเรื่องของเงิน เรื่องของเงินนี่แหละ มันเลยทำให้ผิดไปเรื่อยๆ ผิดไปเรื่อยๆ ผิดไปเรื่อยๆ เรื่องของเงิน กลายเป็นเรื่องของการหาเงินไป เออ เป็นอย่างนั้นนะ อันนี้แหละ มันก็ต้องบอกกันไว้ ส่งกันไว้ในเรื่องที่มันถูกต้องดีงาม ที่เห็นเห็นของการทำบุญเนี่ย มันหนึ่งละ มันได้ความสามัคคี ได้ความสามัคคีระหว่างหมู่ญาติ หมู่ญาตินี่ถ้าทำบุญแล้วมันจะมารวมกัน ญาติอยู่ที่ไหนที่ไหนก็จะมารวมกัน บอกว่ามาทำบุญนะ วันนั้นวันนี้ ญาติคนนั้นคนนี้จะทำบุญมันก็จะมารวมกันเอง ยากง่ายอะไรมันก็จะมานี่แหละ มันได้ละสามัคคีระหว่างหมู่ญาติเนาะ เออ สองก็มันทำให้ฉลาด ทำให้ฉลาดในการทำบุญ ทำไมจึงบอกว่าทำให้ฉลาดในการทำบุญ การทำบุญแต่ก่อนเนี่ยเราจะต้องไปถึงวัดนะ จะต้องไปถึงวัด ทุกวันทุกวันนี้มันฉลาดขึ้น มันไม่ไปถึงวัดก็ได้ ทำไมไม่ไปถึงวัดก็ได้ เออ มันก็ยังเป็นประโยชน์แก่วัดอยู่ดี ถ้าเราไม่ไปถึงวัด มันก็เป็นประโยชน์แก่วัดอยู่ดี เออ ทำไมถึงเป็นประโยชน์แก่วัดนะ โอนเข้าบัญชีวัดมา พอเอาโอนเข้าบัญชีวัดมา มันก็เป็นประโยชน์ต่อวัดนะ อย่างวัดเรานี่แหละ มันก็จะมีคนโอนค่าอาค่าอาหารมา เอ่อ ค่าน้ำค่าไฟก็มีคนโอนเข้ามานะ แต่ยังไม่พอ โอนเข้ามาเนี่ย มันเป็นบุญเขาไหม ก็เป็นบุญของเขา แล้วก็เป็นประโยชน์แก่วัดด้วย เนี่ย นี่แหละ ได้ความสามัคคีระหว่างหมู่ญาติ นะ ทำให้พวกเราทั้งหลายฉลาดเพิ่มขึ้นนะฮะ ฉลาดเพิ่มขึ้นในการทำบุญ แล้วก็ไม่คิดว่าจะไปหลอกลวงใคร พระก็เหมือนกันนั่นแหละ พระทุกรูปในศาสนานี้นะ ถ้าเป็นลูกศิษย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ตามธรรมตามวินัยมันหลอกลวงใครไม่ได้ หลอกลวงใครไม่ได้ ตามธรรมตามวินัยเลยนะ มันหลอกลวงใครไม่ได้ ทุกรูปในศาสนานี่แหละเพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้นเหรอเพราะพระพุทธองค์ตรัสไว้แล้วสั่งสอนไว้แล้วบอกไว้แล้ว มันจะไปหลอกลวงใครได้ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นไม่ได้อีกด้วยนะ ไปทำอย่างอื่นไปทำธุรกิจอย่างอื่นก็ไม่ได้ที่เราเห็นเห็นอยู่มันก็มีก็มีอยู่เป็นบางส่วนเท่านั้นแหละแต่ถ้าจะเอาตามตามตามวินัยจริงๆแล้ว มันไม่มีหรอก มันไม่มี มันไม่มีมันไม่มีธุรกิจ มันไม่มีการงานอย่างอื่นการงานในศาสนามันก็คือกรรมฐานนั่นเอง กรรมฐานของพระนี่เนี่ยคือการงานในศาสนา พิจารณารูปร่างกายอันนี้เห็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยคือการงานของท่าน ชีวิตของท่านแต่ละวันก็เดินบิณฑบาตเป็นวัดเนี่ยเดินบิณฑบาตฉันนี่นะชีวิตของพระก็มีแค่นั้น แล้วก็ประพฤติปฏิบัติไปก็ รู้บ้างไม่รู้บ้างรู้แค่ไหนก็พูดแค่นั้นเหมือนอาตมาภาพเนี่ยรู้แค่ไหนก็พูดแค่นั้น รู้ลึกก็พูดลึกรู้ตื้นก็พูดตื้น ที่จะไม่รู้อะไรเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ บวชเข้ามาแล้วมันก็มีพ่อมีแม่มีครูมีอาจารย์แนะนำคำสอนโดยเฉพาะทุกวันนี้เนี่ย สอนกันอยู่เปิดโทรศัพท์เข้าไปก็เห็นแล้ว จะชอบโยมสอนหรือชอบพระสอนก็แล้วแต่โยม เปิดเข้าไปแล้วก็ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาเอา ว่ามันถูกต้องดีงามอย่างไร นั่นแหละ อย่างพูดถึงว่ามันฉลาดในการทำบุญเนี่ย เราไม่ต้องมาถึงวัดก็ได้ ถ้าไม่มาถึงวัดนี่มันจะเป็นประโยชน์แก่วัดไหม มันก็ยังเป็นประโยชน์อยู่ดีถ้าเราทำนะ อย่างโอนค่าอาหารเข้ามาอย่างนี้มันก็เป็นประโยชน์แล้ว โอนค่าน้ำค่าไฟเข้ามาอย่างนี้มันก็เป็นประโยชน์ประโยชน์แล้วอย่างนี้นะ ถ้ามีโอกาสมีเวลาเราก็มาดูแหละทีนี้มาดูมาเยี่ยมมาเยี่ยมวัดนะ บางคนไม่ได้มาเป็นสิบปีแล้วนะ ไม่ใช่ธรรมดาไม่ได้มาเลยเป็นสิบกว่าปีเลยจนลืมกันก็มี บางคนก็เพราะเหตุที่ว่ามันห่างออกไปนั่นแหละ มันห่างบุญห่างออกไป ห่างห่างออกไปแล้วก็เลยขาดความฉลาด ทำไม่ให้พลาดจากบุญครั้งละปี <laughs> นอกจากจะฉลาดฉลาดขึ้นมาแล้วก็ไม่ให้พลาด จากบุญครั้งละปีปีละครั้ง ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง แต่ละวัดละวัดนี่นะ มีครั้งหนึ่งเท่านั้นครั้งเดียวเท่านั้น แต่ละวัด จะรับกฐินอยู่ทั้งปีก็ไม่ได้ เลยเป็นบุญที่จำกัดนะเป็นบุญที่จำกัด ปีหนึ่งมันถึงมี เมื่อปีหนึ่งมันถึงมีเราถ้าเราตั้งใจดีๆมันได้ทุกคนนั่นแหละมันได้ทุกคนเลย ตั้งใจดีๆเพราะว่าปีหนึ่งเราสามารถที่จะสะสม อะไรอะไรไปก็ได้ นะ แล้วก็ปีนั้นมันก็ต้องมีพระด้วยนะมันถึงจะมีกฐินได้ มันต้องมีพระด้วย เออมีพระด้วยถ้าไม่มีพระอย่าเอาไปทอดกฐินนะมันจะไปทอดให้ใคร อย่างเอาไปกฐินไปทอดโรงเรียนอย่างนี้ก็ไม่ถูก เดี๋ยวเอากฐินไปทอดอยู่ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลอย่างนี้ก็ไม่ถูก แม้แต่ผ้าป่าก็ไม่ถูก ผ้าป่าก็ไม่ถูก <laughs> ผ้าป่ามันทอดที่ไหนมันถึงจะถูกอ่ะผ้าป่าก็ทอดอยู่ที่ป่านั่นแหละมันถึงถูกมันเป็นเรื่องของผ้าเหมือนกันกับกฐินนี่แหละ แต่ว่าทุกวันนี้มันเป็นเงินอย่างที่อาตมาภาพพูดนั่นนะว่ามันเป็นเงินมันเป็นเงิน เอาเงินนำหน้ามันเลยมีข้อผิดพลาดเยอะ ถ้าพระสงฆ์นี่เอาเงินนำหน้าผิดพลาดหมด ถ้าเอาเงินนำหน้านะ ถ้าเอาธรรมวินัยนำหน้านะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เงินมาทีหลังมันมาอยู่ดีแหละเงินน่ะมันมาอยู่ดีแต่เราไม่ได้เอาขึ้นหน้า <laughs> อย่างวัดป่าหนองไฮนี่นะวัดป่าหนองไฮ บอกไว้ชัดเจนเลยถ้าใครได้เงินมาแล้วไม่ต้องเอาขึ้นไป ไม่ต้องขึ้นเอาขึ้นไปศาลาไม่ต้องเอาไปให้พระเห็น ไม่ต้องเอาไปใส่ต้นมา เป็นต้น ต้นเงินนะไม่ต้องเลย ถ้าได้มาก็เอาแจ้งคณะกรรมการ แจ้งคณะกรรมการเขาก็จะเขียนชื่อไว้ เขียนชื่อไว้เอาลงไว้ใน ตู้บริจาคตู้นั้นก็ไม่ได้ว่าให้เอาลงทุกวันหรอก เอาลงเฉพาะ มีงานแล้วก็เอาไปฝากไว้คณะกรรมการนำไป อย่างนี้แหละมันก็เลยเป็นเรื่องของไม่เอาเงินนำหน้าเอาเงินนำหน้า เอาความถูกต้องเอาความถูกต้องเดือนปีหนึ่งมันก็จะมีอยู่แค่เดือนเดียว ในการทำผ้ากฐินถวายผ้ากฐินนี่นะ และก็แต่ละวัดก็ต้องมีพระอย่างว่าถ้าไม่มีพระนี่ก็ ไม่ต้องเอาไป จะเอาไปให้ใคร ใครจะเป็นคนการถ้าไม่มีพระมันต้องมีพระอย่างน้อยก็ห้ารูปอย่างว่านี่แหละ ถ้ามีพระห้ารูปเดี๋ยวมันได้ช่วยกันนะ คนนั้นจับอันนั้นคนนี้จับอันนี้ คนนั้นเย็บคนนั้นย้อมอย่างนี้นะช่วยกัน ได้ได้ความสามัคคีของหมู่สงฆ์ ญาติโยมทีนี้ญาติโยมผู้สนใจ สนใจมันก็ทำได้ทีนี้มันทำได้เพราะอะไรมันทำได้ปีหนึ่งโน่นนะไม่ใช่ว่า ทำอยู่ทุกวันทุกวันขนาดทำทุกวันเรายังทำได้ ปีหนึ่งแล้วทำไมจะทำไม่ได้ คิดไว้แล้วก็เตรียมตัวไว้อย่างนี้นะ อย่างวัดเรานี่ อย่างวัดเรานี่ยังไม่ได้ทอดนะ กฐินยังไม่ได้ทอด วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยังไม่ได้ทอดนะ กำหนดไปแล้วปีหน้า กำหนดไว้วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดไว้แล้ว ทำไมถึงกำหนดไว้แล้ว ยืนยันได้หรือว่าพระจะมี มี มีแน่นอนในพระ ไม่ขาด รับรองไม่ขาด หนึ่งละอาตมาภาพไม่หนี รับรองมีพระแน่นอน อย่าเป็นอย่างนั้น นี่แหละก็ช่วยให้เราทั้งหลายนั่นแหละ ได้บำเพ็ญบุญ ปีละครั้ง ปีละครั้ง หรือว่าสังฆทาน สังฆทานเดือนเดียว สังฆทานกาละทานก็ได้ ที่บอกว่ากาละทานก็เพราะอะไร เพราะว่า ไปตามงานต่างๆ มันจะมี มีของที่ แปลกออกไปจากวันต่างๆที่เราทำบุญ มันจะมีพวก กล้วย พวกอ้อย พวกมะละกอ พวกผลไม้ต่างๆนะ เขาจะมาเขียนมามัดไว้ พวกนั้นมันคืออะไร ก็คือพวกนั้นก็คือทานตามกาล ให้ข้าวใหม่ ให้ผลไม้ใหม่ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นะ ก็เลยมีอย่างนั้นนะ มีตามกาล กาลนี้มันเป็นกาลที่มันสุกพอดี ถ้าเป็นอ้อยมันก็สุดลำมันพอดีเหมือนกัน เนี่ย เป็นอย่างนั้น เนี่ย เมื่อได้ทำบุญ ในช่วงของสังฆทานหนึ่งเดือน เป็นเวลาจำกัด มันเป็นเวลาจำกัดแล้วก็ ช่วยขจัดความตระหนี่ ออกจากจิตใจ ถ้าคนมีความตระหนี่อยู่ มันจะทำไม่ได้ มีเงินอยู่มันก็ทำไม่ได้ ถ้ามันมี มี มีความตระหนี่อยู่ ถ้ามันเกิดความขจัดออกไปได้ มันก็ทำได้ เนี่ย เมื่อวานในอาตมาภาพปรารภเรื่อง มีพระท่านถามเรื่อง ซื้อที่ดินทำยังไงถึงซื้อได้ ก็ตอบง่ายๆ มีเงินไปให้เขา เขาก็เอา เขาก็ขายให้เรา มันง่าย แต่พูดในรายละเอียดนะ มันเป็นหนี้อยู่หลายแสน อย่างนี้นะ พูดในรายละเอียด พูดเรื่อง ซื้อที่ดินถวายวัด แล้วก็มีวัดวัดหนึ่ง ท่านกำลังจะซื้อที่ดิน รวบรวมอยู่ที่ดินสิบเอ็ดไร่ ไร่ละสี่แสน เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของท่านอยู่อยากเป็นส่วนหนึ่งของท่านแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะช่วยเท่าไหร่ เป็นส่วนหนึ่งในการซื้อที่ดินสร้างวัดถวายวัดเนี่ย นั่นแหละ มันเป็นส่วนที่เราจะต้อง คิดพิจารณาโอ้มันบุญมันมาถึงแล้ว เมื่อบุญมันมาถึงแล้วอย่างนี้เนี่ยเราก็เลยว่าโอ้มันเป็นโอกาสของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้การบำเพ็ญบุญเนี่ยมันขาดไม่ได้ก็คือการฟังธรรม การฟังธรรมนี่แหละมันดี ดีที่สุดเลยล่ะการฟังธรรม อย่างเช้าวันนี้แต่มาภาพฟังมาสองเรื่องสามเรื่องแล้วนะฟังมาสองเรื่องสามเรื่องแล้ว ฟังธรรม เ เรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้าง ประกอบไว้ในดวงจิตดวงใจของเราไปแก้บางทีเราพูดผิดเอง บางทีคนอื่นพูดผิดเองก็มีเหมือนกัน แต่เราพูดผิดเองเนี่ยเรายอมรับนะยอมรับว่าเออข้อนี้มันผิดเนี่ยเราพูดเกินไปมันไม่ใช่ อย่างนี้ ที่มันไม่ผิดก็เคยบอกไว้แล้วนะพูดยังไงมันก็ไม่ผิดถ้าพูดอยู่ในร่างกายของเรานี่มันจะไม่ผิด รูปร่างกายอันนี้เนี่ย มันไม่ผิด ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงว่าอนัตตลักขณสูตรสูตรของ นี่แหละสูตรของความเป็นอนัตตาเนี่ยอนัตตลักขณสูตรไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็รูปอันนี้เวทนาอันนี้สัญญานี้สังขารอันนี้วิญญาณอันนี้นี่แหละ รูปกับนามที่นั่งอยู่นี่แหละคือความที่เรียกว่า ไม่ผิดแน่นอน ถ้าพูดอยู่ในนี้นะถ้าพูดนอกไปกว่านั้นนะ เสี่ยงที่จะทำผิดมาก เสี่ยงที่จะผิดพลาดได้มากแม้บางครั้งบางทีเราจะเห็นอยู่นะแต่คนอื่นไม่เห็นกับเรา คนอื่นไม่เห็นกับเรา เทวดาอาจจะเห็นผีอาจจะเห็น แต่คนน่ะมันไม่เห็นมันก็เลยมีโทษตามมาอย่างนี้แหละการพูดนะ อันนี้การชี้แจงเนี่ยมันเป็นเรื่องดีชี้แจงกันเรื่องบุญ ชี้แจงกันเรื่องกุศล ชี้แจงกันเรื่องศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ดี มันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ เลยมีการจัดทุกปีทุกปีของวัดเรานะวัดเรา วัดไหนก็ให้คิดเอาเองพิจารณาเอาเองอย่าให้เขามาหลอกมาลวงเราได้ ญาติโยมผู้ที่ทำบุญเนอะ คนบุญจริงๆเขาไม่หลอกลวงหรอกเขาไม่หลอกลวงเขาจะให้เขาก็คือเขาให้ ถ้าคนไม่บุญน่ะคนนี้ไม่บุญคนที่จะหลอกลวงมันจะเตรียมซะก่อน มันจะเตรียมขออันนั้นขออันนี้จากเราไว้ซะก่อน อย่างนั้นแหละพินิจพิจารณาให้ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นกรรมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นกรรม กรรมที่ทำร่วมกันมา ถ้าไม่เคยทำกรรมร่วมกันมา มันหลอกลวงกันไม่ได้ โกหกกันไม่ได้ มันมีแต่ความจริงใจต่อกัน อาตมาภาพเชื่ออย่างนั้นนะ นั่นแหละเช้าวันนี้ก็เลยเล่าประมาณนี้แหละ เราไม่มาก แต่ก็คงพอเข้าใจว่าการทำบุญในช่วงนี้เป็นบุญกฐิน มันได้ความสามัคคีระหว่างหมู่ญาติ มันเลยไม่ก็ทำข้อที่สองก็คือไม่พลาดจากคุณงามความดี คุณงามความดีอะไรไม่พลาดจากการที่จะได้ทำบุญอุทิศไปให้ปู่ย่าตายายพ่อแม่นั่นแหละ แล้วก็มีวิธีการที่ทำอย่างถูกต้องดีงามก็คือวัดเรานี่พาพาทำมาหลายปีดีดัก แล้วก็จะทำต่อไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ รุ่นลูกรุ่นหลานก็ทำต่อไปอีกถ้ามีพระมีญาติมีโยมสนับสนุนอยู่ อันนั้นวันนี้พูดมาสมควร ขอความสุขสวัสดี ความเป็นผู้มีศีลมีธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกคนเทอญ